สวัสดีครับผม สวัสดี chay electronic ครับผม คลิปนี้เราก็มากดเช็คตู้ คอน sumer ครับ คอน sumer unit เป็นยี่ห้อ NPV ครับ อันนี้เป็นระบบกันดูด พอดีได้ ทำการ มาแก้ไขนะครับ บ้านลูกค้า ระบบมันตัดนะครับ เอาตัวนี้ลงมันก็ ยังใช้งานไม่ได้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเรา ตัวนี้ผม ทางการปลดออกหมดแล้วนี่อันนี้เป็นกราวสายดิน นิวตัน ทำการปลดออก แล้วทำการกดตัวนี้ครับ กดเข้า นี่ครับ นี่มันยังตัดครับผม นี่ ดูง่ายๆครับปัญหา ผมได้ทำการเอามิเตอร์จับบบนล่างขึ้น 9.0 โดยปลด ตัว N ให้ตัว L ใส่ L นี่เป็น L นี่เป็น N ได้ปลดตัว L ออก แล้วทำการเช็คเอา มิเตอร์ นี่มิเตอร์ครับอันนี้เป็นดิจิตอล ทำการ ตั้งย่านไปที่200ครับ200โอห์ม200โอห์ม วัด ซ้ายขวา L กับ N ก็มิเตอร์ไม่ขึ้น ด้านล่างก็ไม่ขึ้น แล้วก็ทำการเอา จ้ำด้านบนกับด้านล่าง ให้มิเตอร์ขึ้นอยู่ประมาณ 9 โอห์ม ฝั่งนี้ก็ 9 โอห์ม สาเหตุคือก็ ตัวกันดูดเสียครับ เนี่ย ปัญหาง่ายๆ ปัญหาแก้ปัญหาเบื้องต้นครับผม ในการเช็ค กดเช็ค ระบบไฟในบ้านครับ ก็ทำการแก้ไข เบื้องต้นนะครับผมก็ ถ้าเป็นกันดูด แล้วก็ทำการ ถอดไอ ตัว N กันดูดออกครับนี่เป็น N เป็น L เป็น N ถอดออก แล้วก็ไอตัวนี้มันจะมีน็อต แล้วก็เปิดน็อตตรงนี้ออกแล้วก็ต่อเข้านะครับผม ต่อเข้าเดี๋ยวเราจะทำการ สลับตัวนี้มาใส่นี่ครับเราไม่ได้ผ่านตัวนี้ครับ เพราะว่ากันดูดมันเสีย เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยน สลับตัวนี้ครับ นี่ครับเดี๋ยวเราจะถอดน็อต เบเกอร์เมนตัวใหญ่ครับ ถอดน็อตออก นี่ครับ ด้านในครับ จะเป็น สายลาย ตัว N กับนิวตันสายลายมาเข้าตัวนี้ครับ มันเข้าช่องนี้ ต่อผ่านกันดูดแล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการ ถอดสายตัวนี้ออกครับ มันจะมีน็อตสองตัวครับ ถ่ายมือเดียว เดี๋ยว ขออภัยครับเดี๋ยวผม จะทำการถอดก่อน นี่ครับเราทำการถอดออก พันพลาสติกไว้ ให้สายมัน ไปชนกัน นี่ครับ การพันพลาสติก เริ่มให้สายมันชนกันครับ นี่ครับแก้ไขเบื้องต้น เดี๋ยวเราจะทำการใส่ตัวแม่ครับ เข้ากลับคืนที่เดิม เดี๋ยวเราจะทำการ ขัน ใส่สายไปเลยครับแล้วก็กดเข้าไปครับ เพราะว่าถ้า เอา เมนเข้าไปครับ มันจะขันน็อตลำบากครับเพราะว่ามันแคบ เดี๋ยวเรา เริ่มมาเลยครับผม นี่เราทำการใส่ให้มันเป็นแบบนี้ครับ นี่ แล้วก็เราแล้วก็ดัน เข้าไปมันจะมีเขี้ยวครับ นี่ เอาครีมเอาไขควงแบนดึง กดลงครับสองข้างครับ แล้วก็ใส่เข้าไป นี่ครับเราทำการใส่เป็นที่เรียบร้อย สำหรับตัวเมนที่เราถอดออก เดี๋ยวเราจะ ทำการเอา ไฟเข้า เบรกเกอร์นี้เลยครับผมด้านบน นี่ครับ ผมได้ทำการต่อเรียบร้อยครับผม ก็เมื่อกี้สายนิวตันมันจะเข้ามานี่ใช่ไหมครับ เข้าช่องนี้ ลายเข้านี้ ผมก็เลยทำการเอาเข้า ด้านบนครับเป็นสายกาว นี่ครับนี่สายกาววิ่งลงดินครับ หลักการที่ถูกต้องครับต้อง มาเข้าตัวนี้ก่อนครับ ปากกาวนิวตัน แล้วก็อีกเส้นก็มาเข้า ออกจากนิวตันออกจากไอ้ปากกาวนี้ สายนิวตันก็เข้ามาเบเกอร์ตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็เข้าปกติเข้าเหมือนเดิม นี่ระบบ ผมได้ทำการต่อเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราจะเอาเบเกอร์ขึ้นดู ตัวนี้เราไม่ได้ใช้แล้วครับตัดทิ้งครับ คือกันดูดตัดทิ้งนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะเอาเบเกอร์ขึ้น เช็คดูก่อน ความมั่นใจ นี่คือไฟ นี่คือลาย นิวตัน เราทำการเอาขึ้นเลยครับ นี่ครับ นี่ไฟ ผมได้ทำการเอา เบเกอร์ขึ้นแล้วครับ ก็ไฟ ครบวงจร ไฟครบวงจรหมดแล้วครับ ก็เบเกอร์ขึ้นทีละตัว นี่ครับ นี่ไฟเข้า ครบวงจร ทำการเปิดไฟดูครับ นี่ติดเรียบร้อยครับผม หลอดไฟ ใช้งานได้ปกติแล้วครับ นี่ เป็นสวิตช์ด้านบน นี่ครับไฟมาเรียบร้อย การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับผม โดยที่เราไม่ต้องไปวิ่งไป ซื้อ มาใส่ใหม่ ก็เราตัดทิ้งเลยตัวนี้ ตัวกันดูด ก็ สมบูรณ์แบบติดเรียบร้อยครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ครับแก่พี่ๆเพื่อนๆครับพ่อบ้านแม่บ้านครับผมที่ เข้ามารับชมนะครับผมก็ ฝากเป็นกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องใช้ electronic ด้วยครับผม เพื่อรับชมคลิป ต่อๆไปครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ